เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีประเด็นดราม่าในเรื่องของเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมคนที่เผาถ่านครับว่า เอ๊ะเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้มันเป็นการบีบบังคับชาวบ้านมากเกินไปหรือเปล่าทั้งๆที่การเผาถ่านนั้น มันก็เป็นเรื่องปกติเป็นวิถีชีวิตของชุมชนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรในเรื่องของการเผาถ่าน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากครับในสังคมโซเชียลว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำเกินเหตุหรือไม่หรือมีสาเหตุอะไรที่เจ้าหน้าที่นั้นต้องทำแบบนี้เพราะว่าอาชีพเผาถ่านหรือว่าการเผาถ่านนั้นมันเป็นสิ่งปกติทั่วไปมากสำหรับพี่น้องในชุมชนโดยเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับซึ่งประเด็นนี้มันก็มีหลายมุมมองนะครับว่า เจ้าหน้าที่ที่เขาไปจับเนี่ยเขาจับตามกฎหมายหรือว่าเขาจับเพราะว่ามีคนแจ้งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เดินดุ่มๆเข้าไปจับกุมแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ชอบทำตามกฎหมายแต่ถามว่ามันถูกต้องตามหลักความเหมาะสมไหมในการที่จะไปห้ามปรามชาวบ้านไม่ให้ประกอบอาชีพนี้ทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนที่ถือกฎหมายก็ควรจะแนะนำชาวบ้านมากกว่านี้ไหมเพื่อให้ชาวบ้านนั้นเข้าถึงกฎหมายได้ทุกคนหรือว่าอย่างน้อยคนที่ประกอบอาชีพเผาถ่านเนี่ยก็ควรที่จะเข้าถึงกฎหมายหรือว่าเรียนรู้กฎหมายให้เป็นไปตามกฎหมายได้มากกว่านี้อันนี้น่าจะดีกว่าไหมเพราะว่าเจ้าที่เองก็รู้กฎหมายน่าจะมีการตักเตือนหรือว่าเข้าไปพูดคุยกันก่อนว่าควรไปขออนุญาตนะถ้าไม่ขออนุญาตก็ควรมีเวลาว่าสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า สักสิบห้าวัน ไปขออนุญาตให้แล้วเสร็จถ้าไม่แล้วเสร็จจะดำเนินการจับกุมหรือว่าจะดำเนินการทำลายสิ่งของที่มันเกี่ยวข้องกับการเผาถ่านเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่มันมีประเด็นหลักๆอยู่ สองสาม เรื่องนะครับที่ผมอยากจะพูดคือว่า ในกรณีของการจับกุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยหนึ่งก็คือเป็นไปตามกฎหมายกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับว่าการเผาถ่านนั้นจะต้องได้รับอนุญาตถ้าไม่ได้รับอนุญาตคุณจะต้องถูกจับกุมถูกจับปรับหรือว่าอาจจะถึงขั้นติดคุกก็ได้นะครับในส่วนนี้ดังนั้นในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ถ้าพูดกันตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ทำตามกฎหมายที่มีอยู่นะครับเพราะว่ากฎหมายในเรื่องนี้มันมีอยู่เท่าที่ผมค้นข้อมูลมาคือมันเป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถ้าสมมุติว่าเราจะเผาถ่านเราจะต้องไปขออนุญาตกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมค้นได้มานะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่นี่น่าจะมีการทำถูกต้องตามกฎหมายสำหรับเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมสันนิษฐานเอานะครับแต่เรื่องราวความจริงนั้นมันเป็นแบบไหนนั้นผมไม่ฟันธงหรือว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่แต่ถ้าพูดถึงตามกฎหมายแล้วกฎหมายนี้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการที่จะดำเนินการจับกุมหรือว่าจับปรับคนที่ทำผิดกฎในเรื่องนี้ครับกฎหมายในเรื่องนี้ ดังนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คงจะทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายที่ได้ให้อำนาจหน้าที่ไว้นะครับ แต่ในเรื่องต่อมาคือว่าถ้าสมมติว่าเจ้าหน้าที่ไม่ทราบเรื่องนี้แล้วเจ้าหน้าที่ออกมาจับกุมได้ยังไง เจ้าหน้าที่ออกมาจับกลุ่มเพราะมีคนแจ้ง มันมีประเด็นที่ทำให้เราต้องคิดแล้วก็มองได้หลายแง่มุมนะครับว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ออกมาจับกลุ่มนั้นมีคนแจ้งหรือเปล่า คนแจ้งนี่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแน่ๆนะครับ เพราะว่าในการเผาถ่านเนี่ยสมมุติว่าถ้าเผากลางทุ่งนา ทุกวันนี้มันก็มีคนไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเยอะแล้วนะครับ มีคนไปสร้างบ้าน มีคนออกไปอยู่ไร่อยู่นาเยอะ สมัยก่อนเนี่ยเผาถ่านตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยอาจจะทำได้จริงครับ ไม้ก็เยอะ แล้วคนก็น้อยในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยได้สนใจกันหรอกครับว่าใครจะเผาถ่านขายหรือไม่ขายในสมัยก่อนเนี่ยเผาถ่านขายก็ไม่มีใครว่ากัน เพราะว่าป่าไม้มันก็เยอะแล้วที่สำคัญก็คือว่าคนอยู่ห่างกัน ถึงแม้ว่าจะมีกลิ่นบ้าง เขาก็ไม่ค่อยสนใจกันหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นชีวิตของชาวชนบท โดยเฉพาะทางภาคอีสานนี่มันเป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีคนเยอะขึ้น มีการเผาถ่านตามท้องไร่ท้องนา โดยเฉพาะเผาถ่านแล้วควันปลิวเข้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆสำหรับปัจจุบันนี้ มันเกี่ยวข้องกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดังนั้นในเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุม เพราะว่าคนที่แจ้งนั้นได้รับผลกระทบ ในเรื่องแรกที่ผมสงสัยคือว่าน่าจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ปกครองในพื้นที่นั้น ไปบอกกลุ่มคนเหล่านี้แล้วว่า ถ้าสมมุติว่าเผาก็จะให้เกิดผลกระทบกับประชาชนหรือว่ากับชุมชน เรื่องนี้น่าจะมีการบอกกล่าวแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะครับ แต่พอบอกกล่าวกันแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นก็จะมีการเผาถ่านเป็นปกติ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่าถ้าสมมติว่าเผาถ่านเป็นปกติแล้วเนี่ยผู้นำหมู่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ เพื่อแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่สองครับที่ผมสงสัยว่าน่าจะมีคนแจ้งเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาจับกุมหรือว่าเข้ามาดำเนินการตามกฎหมาย การเผาถ่านในสมัยก่อนนั้น มันเป็นวิถีชีวิตที่เป็นวิถีชีวิตปกติทั่วไปของคนในชุมชน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตาม เพราะว่าคนเยอะขึ้นปัญหาก็เยอะขึ้น การเผาถ่านเราจะทำเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นคนมันน้อย และที่สำคัญก็คือว่าทรัพยากรธรรมชาติของเรานั้นก็มีเยอะ ดังนั้นคนมีน้อยทรัพยากรธรรมชาติมีเยอะ มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการเผาถ่านโดยที่ไม่มีการกระทบกระทั่งกันในสมัยก่อน แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่าคนสมัยก่อนนั้นมีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากกว่าคนปัจจุบัน คนปัจจุบันนี้บางครั้งความเป็นพี่น้องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าความใกล้ชิดในชุมชนนั้นเริ่มน้อยลง ถ้าสมมุติว่าชุมชนไหนความใกล้ชิดของประชาชนในชุมชนนั้นเริ่มน้อยลง การใช้กฎหมายตามหน้าที่นั้นก็ต้องเข้ามาในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าการเผาถ่านถ้ามันเกิดผลกระทบกับชุมชน ถ้ามันเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน หรือเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง เขาก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายตามที่ประชาชนร้องเรียนหรือว่าตามที่ตัวเองนั้นเห็นว่ามันผิดกฎหมาย ในการเผาถ่านนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มีการส่งเสริมหรือว่าประชาสัมพันธ์ ความรู้ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเผาถ่านการครอบครองถ่านนี่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพราะว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็ควรที่จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าถ้าสมมติว่าท่านใดหรือว่าครัวเรือนใดนี่อยากมีการเผาถ่านเพื่อเป็นอาชีพหรือว่าเผาบ่อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนี่จะต้องมีการขออนุญาตให้มันถูกต้องตามกฎหมายเรื่องนี้พี่น้องประชาชน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้กฎหมายเหล่านี้เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้มีน้อยมากสำหรับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญคือว่าถ้าสมมุติว่ามีการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้แล้วการขออนุญาตเนี่ยประชาชนบางครั้งก็กลัวนะครับว่าถ้าไปขออนุญาตแล้วเขาจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรือถ้าสมมุติว่าไปขออนุญาตแล้วจะใส่ซองใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนบางครั้งก็ กังวลอยู่มากพอสมควรครับสำหรับการติดต่อราชการในบางเรื่องในบางงาน สำหรับเจ้าหน้าที่บางกลุ่มบางคนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนก็นึกอยู่ในใจนะครับว่าถ้าประกอบอาชีพในการเผาถ่านแล้วเวลาไปยื่นขออนุญาตเนี่ยมันจะนานไหมหรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมถ้าเจ้าหน้าที่รู้ว่าเราเผาถ่าน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับการประชาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อพี่น้องประชาชนสำหรับกฎหมายสำคัญสำคัญที่มีผลต่อการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่ควรประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้นะครับไม่งั้นมันก็จะเกิดเป็นกรณีแบบนี้แล้วก็มีการดราม่าสำหรับพี่น้องประชาชน ระหว่างพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ขึ้นมาดังนั้นสำหรับการเผาถ่านในกรณีนี้ที่เจ้าที่เขาไปจับกุมหรือว่าดำเนินการตามกฎหมายนั้นมันก็เป็นประเด็นที่เรามองได้สองแง่มุมก็คือเจ้าหน้าที่นั้นทำถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายที่ต้องอนุญาตอยู่ในการที่จะเผาถ่านสองถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าแถวนี้เผาถ่านก็ต้องมีคนแจ้งหรือว่ามีใครก็ตามนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดำเนินการเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้บางครั้งก็บอกไม่เชื่อฟังหรือว่าบอกแล้วก็เฉยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงนั้นทางโซเชียลเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบไหนมันออกได้หลายทางอย่างที่ผมพูดนะครับว่าในพื้นที่อาจจะบอกว่ามันสมควรแล้วเพราะว่าสร้างความเสียหายหรือว่าสร้างผลกระทบให้กับชุมชนแต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้รับผลกระทบแต่เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมาย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราต้องมาพิจารณากันว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นทำงานเชิงรุกมากน้อยแค่ไหนหรือเพียงแค่ว่าออกมาตรวจแล้วเจอแล้วก็จับกลุ่มอย่างนี้หรือไม่นะครับบางครั้งในข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกมันผิดยังไงอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูฟังความสองด้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามการเผาถ่านนั้นถ้ามันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ก็ควรต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับคนที่เผาถ่านขออนุญาตให้มันถูกต้องแล้วที่สำคัญคือว่าอย่าให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในชุมชนเพราะคนส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าได้กลิ่นควันเผาถ่านเด็กที่เป็นภูมิแพ้คนที่เป็นภูมิแพ้คนที่เป็นโรคประจำตัวทุกวันนี้โรคมันก็กำเริบง่ายครับ ดังนั้นการเผาถ่านทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าจะเผาถ่านเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีในส่วนของ เตาเผาถ่านไร้ควัน มันก็มีเยอะอยู่ครับ แต่สมมุติว่าถ้ามันมีการลงทุนสูง การขออนุญาตก็ควรขออนุญาตที่พื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ทำได้หลายวิธี ดังนั้นประเด็นดราม่าในเรื่องนี้ผมก็ไม่อยากฟันธงนะครับว่าใครผิดใครถูกเจ้าหน้าที่ถูกหรือเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ ชาวบ้านผิดหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือว่าในการอยู่ร่วมกันในชุมชน เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ดังนั้นการเผาถ่านถ้ามันเกิดปัญหามีผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ก็ควรแก้ไขหรือว่าปรับปรุงให้ปัญหานั้นมันลดน้อยลงสำหรับคนที่จะเผาถ่าน แต่ในทางกลับกัน พี่น้องประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการเผาถ่านนั้นมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนในบางพื้นที่นะครับ ในบางพื้นที่เขาก็มีอาชีพในการที่จะเผาถ่านเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ดังนั้นก็ควรที่จะพึ่งพาอาศัยกัน แต่ถ้ามันมีผลกระทบกับชุมชนมากเกินไป คนที่เผาถ่านก็ควรปรับปรุงแก้ไขเพื่อลดปัญหากับพี่น้องประชาชนหรือว่าลดปัญหากับชุมชนให้มากที่สุด แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่าเจ้าหน้าที่ควรออกมาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ว่าการขออนุญาตทำอย่างไรคนเผาถ่านถึงจะอยู่ร่วมกับชุมชนได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ